나만 청순 가련 새침 반짝 이젠 지쳐 나 귀찮아 내일 뭐해 어디.
พี่ i-Tim พี่ i-Tim มาดูโบโบเร็ว โบโบกำลังวิ่งเร็ว โบโบ
ติมหิวไหม หิว ไอติมหิวงั้นเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ไปกัน กินเฟรนช์ฟรายอ่ะ
เป็นฟรายใช่ปะ
ให้อาหารมันใช่
อันนี้นะคะก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ จะโรยผงชีสด้วยนะคะ
ผมชีสกับ
แล้วก็ผงปาปริก้า
นี่สตรอเบอรี่ ไม่ใช่สตรอเบอรี่นะ คือมะเขือเทศน้ำมะเขือเทศ หรือว่าอะไรก็เป็นน้ำมะเขือเทศ
เดี๋ยวเราจะทอดไม่เยอะนะคะ
ทอดไม่เยอะนะ ต้องทอดอะไรมันมาสั่ง
อย่าเพิ่งไอติมอย่า
ชี้
ไม่ใช่
โอเค
ไม่
วู้ยังเนี่ย
อย่าเดี๋ยวมันมือเลอะเดี๋ยวมือเลอะ
ยิ้มเร็วโบโบ โบโบยิ้มเร็ว
เราก็จะเอาใส่หม้อนะคะ
มองไม่เห็น
เราจะเสียบปลั๊กก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราจะ200 อุณหภูมิประมาณ200นะคะ เราจะใช้
วิ
สัก12 11 นาทีนะคะ แล้วเราก็รอนะคะ
แต่เครื่องนี้มาเป็นเครื่อง
มีบอกด้วยนะคะว่าเฟรนช์ฟรายต้องอุณหภูมิเท่าไหร่ขนมปังต้องอุณหภูมิเท่าไหร่ นะคะ ต่อนะคะไอติมก็จะมาเต้นโชว์ค่ะ เต้นเร็วติม
ทุกคนคะมันใกล้จะติ้งแล้วนะคะมันใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะใส่ผงชีสด้วยแล้วเราจะเขย่าผงชีสเสร็จแล้ว แล้วก็ใส่ปาปริก้า
ปาปริก้า
ไหนดูซิ
ปาปริก้ามีด้วยเหรอปาปริก้ามันกัดคนนะ มันกัดคนนะปาปริก้า ปาปริก้า
ได้แล้วค่ะ
โอ้ my god อร่อยจังเลยอร่อยจังเลย
นี่นะ
น่าอร่อย
เอามาเขย่าเลยนะคะ
หอมมาก หอมมากเลย แบบนี้เอาไปเททิ้งได้ไหม
ใส่
ไม่ได้เททิ้งไม่ได้เททิ้ง เราก็เห็น
เดี๋ยวแบ่งเขย่า
แบบนี้แต่ความยาวได้ทั้งเนี่ยถึง10 กิโลเมตร
ไม่ถึง ไอติมม่วงได้
ใช่
อันนี้จะใส่ผงชีส
ผงชีสเนี่ย และนี่ผงอะไรผงพริกอะไร ผงอะไร
ผงปาปริก้าครับเดี๋ยวเราจะใส่ ไปสักเท่านี้แล้วกันนะคะ นี่
ผงของปา
มีหกด้วย
นี่ผงปาปริก้าเหรอครับ
ใช่ เดี๋ยวเราจะเขย่ากันเลยนะคะ
ปาปริก้ามันเป็นปลา คิวอะ ว่าปลาย่างแต่จะให้คิดว่าปลาเขย่าให้ดูหน่อย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาใส่จานเลยนะคะ
และต่อไปอย่าลืมซอสมะเขือเทศอย่าลืมซอสมะเขือเทศด้วย
ต่อมาเราก็จะทำปาปริก้านะคะ นี่เดี๋ยวใส่เข้าไปเลย
ของปาปริก้า แต่มันจะ มีพริกไหมอ่ะ
ไม่เผ็ด
มันมีพริกไหม
ไม่มี อย่าเผ็ดนิดนึงนะ
ฮะ
เผ็ดนิดนึงนิดนึงเดี๋ยวเราจะใส่ประมาณนี้แล้วกันนะคะเพราะว่าเป็นไฟเรามันน้อย
พริกก็มีไหมพริก มันมีพริก นะ
มีแต่มันจะไม่เผ็ดมากไงไอติม
หมายถึง
ได้แล้วค่ะ
ไอ้นี่พิษของมันอะพิษของมัน
ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งชีสฝั่งนี้จะเป็นฝั่งปาปริก้านะคะ
พิษของมันอะ
ต่อมาเราก็จะมาทำกรอกนะคะมี2อันเป็นไส้กรอกไก่แล้วก็แบบธรรมดาเดี๋ยวเราจะเวฟด้วยกันนะคะ แกะเลย
น่ากินจังเลยอยากขอไปชิมดิ
เดี๋ยวลองเดี๋ยวเราจะให้
เดี๋ยวสิคุณขอชิมหน่อยนะ
ได้ไอติมปากแดงมาเลย
ไม่เอาชิ้นนี้มันเล็กนี่ก็ยาว นี่ก็ยาว นี่ก็ยาว
กินดีๆไม่เลือก
นี่ก็ยาว
เดี๋ยวเราก็จะใส่ไส้กรอกนี้นะคะ มันแย่งฝั่งกันหมดแล้วไอติมกินดีๆห้ามเลือก
อร่อย
อันนี้มันจะยาวกว่านี้นะคะ ติมอร่อยไหม
อร่อย อร่อย อร่อยเลย
ออกก่อนนะคะ ขอเวลาแป๊บนึง อร่อยไหมติม
อร่อย
ติมบอกอร่อย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอเวลาแกะถุงพลาสติกแป๊บนึงนะคะ ชิมเยอะมากเลยนะคะทุกคน ติมได้หนีแล้วถึงจะงอน
ไม่มีอะไรกินนี่
รอแป๊บนึงพี่ทอดนี้เสร็จเดี๋ยวพี่
อยากกินแล้วเนี่ย ขอกินอีกไม่เป็นไร
พอแล้ว เก็บไว้พี่กินบ้างไอติมอ่ะ
ของไม่ได้หนู ไม่มีกินนะ
เดี๋ยวเราก็จะเอาไป ทอดไร้น้ำมันกันเลยนะคะ อันนี้เขาไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่เดี๋ยวเราก็จะกะเอาเองแล้วกันเอา150พอไหม น่าจะพอแล้วพอไหมไอติม150
น่าจะพออ่ะ
เดี๋ยวเราก็จะ10 นาทีแล้วกัน
กินมาแล้ เลยเหม็น
ชิมหน่อย อร่อย
ขอชิมหน่อยนะ
อันนี้เป็นชีสนะคะ ชีสก็อร่อย เดี๋ยวรออีก10 นาทีค่ะ เดี๋ยวรอก่อนนะ นับถอยหลัง
ใกล้แล้ว
5
3
2
2 1
10 9
เย้ ดูกัน
โอ้
น่ากินนะ
พองมากเลย พองมากเลยมันพองเกินไปหรือเปล่า
สงสัยต้อง
ไหนเพิ่งอันนี้มันพองมากเลยอ่ะ อันนี้จะกินได้ไหม เอาจานอีกใบมาดีกว่า อันนี้เหมือนจะลดแล้วนะคะทุกคน เหลือแค่แฮมนะคะ ไม่รู้ว่าแฮมเขาทำได้หรือเปล่า
ถึงเวลาแกะแฮมถึงเวลาแกะแฮม
ลูกเล็กน่ากินมากเลย
เหมือนแฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์ไม่ใช่นะคนละอัน นี่นะคะ เดี๋ยวไอติมเขาจะกินแฮม มันแตกอะทุกคนเห็นไหม
แฮม น่ากิน
มันแตกนะคะ
มาคนรู้หน่อย มันแตก ตั้งแต่
มันแตกท้องแตกมันท้องแตก มันท้องแตกอะ โอเคต่อมา
ฉันมะนาวฉันชอบมะนาว
แฮม เป็นแฮมนะคะแฮมหมู ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราใส่แฮมเข้าไปนะคะ ไม่รู้ว่าแฮมเขาทำได้ไหมอ่ะ เป็นพริกมันมีพริกด้วยไอติมจะกินได้ไหมมันมีพริก
ไหนอะพริก
นี่ไงพริก มันมีพริกแต่มันไม่เผ็ดนะไอติม
ไม่กินพริกอะ ไม่เอาหรอกไม่เอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราชิมเอง ให้ไอติมกินเฟรนช์ฟรายตอนนี้เฟรนช์ฟรายหมดจะเต็มหมดแล้วไอติมกิน
ก็มันอร่อยอ่ะอร่อยมากอร่อยขึ้นคอเลย
ขึ้นคอเลย
ไป
นี่นะ อุ๊ย ทำทำไม โอเคได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะ อันนี้น่าจะแค่5นาทีก็พอแล้วมั้งเอาสัก120องศา จะเอา5นาทีก็พอนะคะ โอเคค่ะได้แล้วเดี๋ยวเรารอ ยาวไป5นาทีเลย
ไม่
3 2 1เอาให้เสร็จ3
2 1 2 1
มันยังไม่ได้อ่ะ
มันใกล้จะสุกแล
รอโอ๊ยได้แล้ว
้ ว
ไหนดูซิข้างในจะเป็นยังไง
บอกแล้วว่ามันใกล้จะสุกแล้ว
ถ้าไอติมเอามือออกมันเป็นสีแดง
อุ้ยน่ากินอ่ะพี่บอก
เอามือออก
ว่าไหม
มันเป็นสีแดงหอมๆนิดนึง
ไหน
หอมพริกมากกว่านะ นี่
พี่ออถ้าพี่ออมสินกินกับอันนี้คงน่าอร่อยอ่ะ
อันที่มันโดนทับมันก็จะเป็นสีขาวนะคะ มันจะเป็นสีขาวอันที่โดนทับมันจะเป็นสีขาว ร้อน เดี๋ยวจะรอให้หายเย็นก่อนรอให้หายร้อนก่อน
พี่ออมสินกินเฟรนช์ฟรายไหมพี่ออมสินเราไม่ได้กินเยอะสักหน่อย
นี่เดี๋ยวใส่พริกไปด้วย มันพริกเหมือนมันเครื่องทอดไร้น้ำมัน
ทำให้พริกมันหล่นง่าย และ มันไม่ต้องจ่ายเงินโอ๊ย
ด้วยโอเคค่ะเสร็จแล้วค่ะ
โอ๊ยพ่อหนูจะตก
ไอติมเดี๋ยวเราจะเก็บเครื่องทอดของเราไว้นะคะ
เกือบแตกแล้ว
แล้วเดี๋ยวเราก็จะมากินให้ทุกคนดูนะคะ
อือฮึ ใช่
แล้วเราจะใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ นี่ใส่เข้าไปอย่างนี้ อุ้ยเหมือนเสียงตดเลย
ไม่ใช่อ่ะ
นี่ใส่อีก โอเคค่ะ
ปูดปูดปูด
เดี๋ยวเราก็จะชิมเฟรนช์ฟรายก่อนเฟรนช์ฟรายไม่รู้แล้วนะคะว่าไหนปาปริก้าไหนชีสนะคะเพราะว่าไอติมกินคลุกกันไปหมดแล้วนะคะ เนี่ยเราจะจิ้ม
เอ๊ะ อร่อยยาวมัน
เฟรนช์ฟรายอร่อยมากเลยนะคะ ต่อมา ไอติมชอบกินเฟรนช์ฟรายใช่ไหม
เอ๊ะ
ชอบกินเฟรนช์ฟรายได้ไหม ต่อมาเราก็จะกินแฮมมีพริกนะคะไม่รู้ติมจะกินได้ไหม
กินไม่ได้
ถ้าติมกินนิดนึงแล้วกัน มันจะชาๆนิดนึงค่ะมันไม่ได้เผ็ดมาก อันนี้ไม่มีพริก อันนี้ไม่มีพริก ไม่มีพริก
จะให้ชิมดู
<laughs> อร่อยไหม มันชาๆลิ้นใช่ไหม มันไม่เผ็ดมันเผ็ดไม่มากไปเอาน้ำแดงตีมากินดิ เดี๋ยวลองกินกับซอสมะเขือเทศดูนะคะ กินเผ็ดมาก
ก็แค่กินน้ำแข็ง
เดี๋ยวเราจะมาลองกิน อีกอันหนึ่ง
เผ็ดนิดนึงอ่ะ
ได้มันเผ็ดนิดนึงกินอีกไหม
ไม่อ่ะ กลัว หัวไหม้อย่างกับผี ไม่อร่อยหรอ
ทำอร่อยอ่ะ พี่ว่าทำอร่อยนะ
แป๊บ ยังกินเฟรนช์ฟรายไม่จบเลย
แฮมมันจะเผ็ดๆนิดนึงนะคะ มันน่าจะมีพริกด้วย
อย่างนี้
จะกินพริกเหรอ
ไม่จะเอาพริกออก เนี่ย เอาพริกออกให้หน่อยดิ
นี่นะเดี๋ยว นี่อ่ะพริกออกให้ละ ให้กินแค่นี้กัน อันนี้เอาพริกออกให้แล้วนะคะไอติมจะเผ็ด เมื่อกี้ไหมนะ ไม่ลองจิ้มซอสมะเขือเทศดู ไอติม อร่อยไหม
เย่
เย่ เย่ อ่ะ อีกครั้งหนึ่งชิม อร่อยไหม
อืม
อร่อย อร่อย ต่อมา เราจะกิน นี่กันนะคะ ไส้กรอก อันนี้มันไส้กรอกอันเล็ก เราหายร้อนจัง ยังเผ็ดอยู่เลย นี่ จิ้มกับซอสมะเขือเทศ หนังมันกรอบ ไอติมกินแต่เฟรนช์ฟราย
อร่อยนี่
ลองชิมนี้ดูเอาส้อมตัวเองมาตักกินดู
เอ๊ะ
อันนี้อร่อย
จริงเหรอ
เนื้อข้างในมันจะกรอบ ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
หวาน ดูหน้าเลย Yeah.
อร่อย ต่อมาเป็นอันนี้
เฮ้ยพวกนี้มันเหี่ยวอ่ะ
เป็นไส้กรอก อันนี้จะยาว
อร่อยไหม
อันนี้ก็ อร่อยอยู่ แต่ว่าชอบแฮมที่สุด ไอติมชอบอะไรที่สุดพี่ทานแล้วเป็นเฟรนช์ฟราย
แล้วก็เป็นฝาย
แต่ว่าพี่ชอบแฮมมากที่สุด น้ำลายตก
เออ และ คลิปนี
ขอชิมแฮม้อีกนิดนึง
ขอนำเสนอเป็นไฟกรุบกรอบนุ่มใน
จะลองชิมแบบแฮมมีพริกดู ติม เอาน้ำพี่หน่อย บริการน้ำให้หน่อยเร็วๆ
ขอกินอีกสักหน่อย
ไอติมชอบมาก
ขอกินอีกเดี๋ยวค่อยมาบริการน้ำนะ
เร็วๆๆๆอย่ากินน้ำอย่ากินน้ำ ไอติมกำลังเอาน้ำทำน้ำให้แล้วนะคะเราก็จะมา กินอันที่มีพริกกัน มันจะเผ็ดไหม อาจจะเผ็ดไม่เยอะเอาพริกเยอะๆเลยแล้วกัน อันนี้เลยดีกว่ามีพริก2 เม็ดเอ๊ะอันนี้มี3 เม็ด อันนี้มีหลายเม็ด
มีหลายเม็ดก็กินได้พี่ออมสินน่ะ
เรากินกันเลย
พี่ออมสินกินได้ไหม
จะไม่กินแบบใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ มันเผ็ด มันเผ็ดกว่าอันนั้นที่เอาพริกออกค่ะ ไอติม ชิมไส้กรอกนี้ ชิม อ้าจบ โอ้ชิม แต่ว่าพี่ชอบแฮมนะแฮมอร่อยดี
งง กินต่อดีกว่าเอื้อเอื้อ อันเล็กหนูกินไปแล้วมันอร่อยมากเลยนะพี่โอ๊ค
อือหือมันอร่อยพี่ว่า ลองชิม <laughs> ลืมใส่ซอสมะเขือเทศ
อืม
อร่อยไหม อร่อย อันนี้พี่วันนี้ก็อร่อยนะ
แฮมบอกไม่อร่อยเนาะมันเผ็ดเผ็ดขึ้นคอ
พี่ว่าแฮมอร่อย
จริงๆว่า นี่อร่อยกว่ามันคือไส้กรอกชีส
มันไม่ใช่กล่องชีส
อร่อย ลืมไปมันคือไส้กรอกไก่ ย่าง
มันไม่ใช่สอง
แล้วมันคือไส้กรอกอะไรล่ะอันยาว
อิ่มยังติม ยัง
ไส้กรอกอะไรเนี่ย มันมีไส้อันนี้อ่ะไส้ครีม
ไม่ใช่ไส้ครีมเนี่ยมั่ว
ไส้หลวงปู่
อันก็มั่วใส่ไม่ดี
ไส้แก้ว ไส้แก้วน้ำ
ใช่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 น้ำ
โอ้ย ใช่เหรอ
อิ่มยังครับ
ยังครับ
ไอติมยังไม่อิ่มใช่ไหม
ใช่ แต่ดูนมของไส้กรอกเล็ก
อืม
มันติดเนื้อข้อเนี่ย มันเหม็น
ไอติมก็ยังไม่อิ่มนะคะ เดี๋ยวจะให้ติมไปกิน ก็ รอชมคลิปหน้านะคะว่าจะมีอะไรหรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โอ้
อิ่ม